ต่างกันแสนเดียว ต่างกันแสนหมื่น ต่างกันแสนหมื่นนะครับ แต่สภาพ body โครงสร้าง A บวกทั้งคู่นะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน สิบ ปีทั้งคู่นะ รถต่างกันแค่ หนึ่ง ปีนะ รถต่างกันแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นนะครับ สีขาวผมบอกเลยว่าสวยกิ๊บ สวยกิ๊บกิ๊บเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเลยนะครับ วันนี้จัดดูโอ จัดดูโอให้เลยนะครับกับรถ Toyota Toyota C-HR นะครับ วันนี้ผมจัดมาให้ สอง คันเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าหล่อทั้งคู่ หนึ่ง คันเป็นสีพิเศษนะ แล้วก็ หนึ่ง คันเป็นช่วงล่างปรับใหม่พร้อมล้อแม็กสวยๆแบบนี้นะครับ สนใจคันไหนซ้ายหรือขวาติดต่อได้เลยนะครับ คันสีขาวคันซ้ายคันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดแปด Hybrid Hi นะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันสีน้ำเงินหลังคาดำคันนั้นนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันน้ำเงินไมล์เก้าหมื่น คันนี้ไมล์แสนกลางๆนะครับ แต่ warranty แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยยังอยู่ สิบ ปีทั้งคู่นะ ยังอยู่ สิบ ปีทั้งคู่เลยนะนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบบรอบๆก่อนนะ ให้ดูรอบๆก่อนว่ารถจะสวยขนาดไหน รถสวยขนาดไหนนะครับ จริงๆสีขาวนี่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ มีเสน่ห์มากๆเลยนะ ถ้าเกิดใครไม่ได้ติดไมล์เยอะนะ แต่ผมว่าโอเคนะ ราคาก็ดีนะครับ แล้วก็ตัว body รูปลักษณ์ทุกอย่างนะครับ ลงตัวมากๆนะ ทั้งสองคันเลย ทั้งสองคันเลยนะครับ คันสีน้ำเงินคันนี้ก็สวย คือสีมันสวยอ่ะ คือสีพอเวลาดูในรูปอ่ะ เอ้ยมันไม่สวยแต่สีรถคันจริงอ่ะ เอ้ยมันโอเคมากๆ มันโอเคมากๆนะครับ มันสวยมากๆนะครับ นะ ก็ห้าห้าเก้า หกหกเก้า นะครับ พี่เลือกได้เลยนะครับ warranty สิบ ปีเหมือนกันนะ ประกันเครื่องเกียร์นะ หนึ่ง ปีนะครับ จากบริษัทของเรานะครับ แล้วก็ตัวบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก หนึ่ง ปีนะครับ คันสีขาวนะ คือรถเข้าใหม่ทั้งคู่เลยนะ ยังไม่ได้ปรับสภาพทั้งคู่เลยนะ นะครับ รอเก็บงานนะครับ มันจะมีรอยอยู่นิดหน่อยๆนะครับ ตามพวกกันชนอะไรต่างๆนะ เป็นเรื่องปกติ C-HR เนี่ยถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับ หนึ่งในเรื่องความประหยัด สองในเรื่องดีไซน์นะครับ แล้วก็สามก็คือเรื่องออปชั่นนะครับนะแค่ด้านหน้าเนี่ยทั้งสองรุ่นนี้ก็ถือว่าแบบเต็มระบบแล้วนะ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับทั้งคู่เลยแล้วมี bi-beam ให้อีกนะในไฟนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ sequential นะครับ แล้วก็มี daytime running light เนี่ยไฟแค่หลอดเดียวนะ อันนั้นโปรเจคเตอร์ดวงหลัก ตัวนี้ แอล อี ดี bi-beam ตัวบนเป็น sequential ตัวล่างเป็น daytime running light คือเป็นเหมือนกันทั้งสองคันนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยสี่จุดเหมือนกันเห็นปะมีตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งตรงนี้สามสี่นะครับ โลโก้เป็นโลโก้เต็ม เพราะว่าตัวนี้มีล็อกความเร็วนะตามคันหน้านะครับ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองของทั้งคู่นะครับ ก็อยู่ที่อ่ายี่สิบสามจุดหกเจ็ดหรือยี่สิบสามจุดเท่าไหร่นั่นแหละนะ แต่ไม่เยอะ แต่ไม่เยอะนะ ภายในสวยทั้งคู่ ภายในสวยทั้งคู่นะครับ พวงมาลัยเป็นตัว multifunction นะพวงมาลัยเป็นตัว multifunction อ่ะคันนี้ไมล์แสนแปดคันนี้ไมล์แสนแปดนะ แต่ body สวยนะครับ body สวย cruise control adaptive ปุ่ม push start เกียร์ออโต้ ซี วี ที หน้าจอ touch screen นะครับ คันสีขาว body สวย โครงสร้างสวยนะครับ เนี่ย body สวย โครงสร้างสวยนะครับห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะพี่ดู เป็นไง กิฟไหมปิ๊งไหมนะอ่ะแล้วดูคันสีน้ำเงินนะเดี๋ยวผมให้วนรอบหนึ่งคันสีน้ำเงิน นะด้านหน้าไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับมี แอล อี ดี มี Sequential แล้วก็มี Bi-beam เหมือนกัน นะครับมี bi-beam เหมือนกันนะตัวนี้คือตัว standard นะครับความสูงของตัวรถสองคันนี้ไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าคันสีขาวเนี่ยเขาปรับ ช่วงล่างมาเซตช่วงล่างมานะครับแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กมานะคันนี้ก็จะเป็นตัว standard ตัว standard แบบเดิมๆเลยนะครับแบบเดิมๆเลยนะครับ นะเนี่ยสวยปะ ปิ๊งเลยเนี่ย ปิ๊งเลยนะครับคือดีไซน์ทุกอย่างนะสีเสือทุกอย่างเดิมหมด ทุกอย่างเดิมหมดเนี่ยคือภายในแทบไม่ต่างเลยนะทั้งสองคันเนี่ย ภายในแทบไม่ต่างเลยนะครับสวยเหมือนกันทั้งคู่เลย นะคือไอตัวการใช้งานเนี่ยไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับไมล์เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโล นะครับหน้าจอ touch screen pop-up เกียร์ออโต้ ซี วี ที เหมือนกันอัตราการสิ้นเปลืองเท่ากันนะท่านเวทเลือกใช้ได้เลยนะครับนะผมบอกเลยว่าสวยทั้งคู่จริงๆ สวยทั้งคู่จริงๆ นะครับภายในตัวเบาะก็จะเป็นโทนสีดำทั้งคู่เลยนะครับทั้งคันสีขาวแล้วก็คันสีน้ำเงินคันนี้ นะครับภายในก็จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลย นะครับเป็นโทนสีดำแบบนี้ นะครับ นะรถถือว่าโอ้โหสภาพร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะอันนี้คือเพิ่งซื้อนะล้างอย่างเดียวล้างรอบเดียวล้างเมื่อวันที่วันก่อนด้วย ล้างเมื่อวันก่อนด้วย นะครับนะเนี่ย สวยๆ นะครับใครสนใจเนาะสอบถามได้เลยนะครับรถรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าดีมากๆดีไซน์ล้ำสมัย ด้วยความประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ด้วยตัวแบตไฮบริด นะครับที่เขามี warranty ถึงอยู่นะของศูนย์นะครับรถทั้งสองคันที่สวยมากๆครับนะใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หกนะครับ